เอาครับผมนี่พี่น้องเนาะตัวเลขเด้อพี่น้อง
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวลเลขความฝันของแอดมินเนาะแล้วก็เลขลับเจ๊ใหญ่
เพิ่งเปิดเผยมา
ครับผม สวัสดี
สวัสดีค่ะ
พ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC ครับผมเนาะ
วันนี้เช้าวันที่
16ครับผมมือวัดดวง เนาะ มือวัดดวงเอาทั้งหมดทั้งมวลเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
แอดมินจะ สิบ่เล่าที่เด็ดสู่ฟัง เนาะรับชมรับฟัง ไปนำกันสำหรับแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางส่วนตัว เนาะอันอื่นของครูบาอาจารย์ท่านอื่นกะเบิ่งตามคลิป
ลงให้แล้ว
ลงให้แล้วเด้อพี่น้องอันนี้ส่วนตัวแอดมินครับเนาะ
แต่ว่าเด็ดสุดๆมาให้ไปได้มากเลขลับเจ๊ใหญ่บ่มาให้
ครับผม เลขเจ๊ใหญ่ครับ
ฉายาเพิ่น
เลขลับเจ๊ใหญ่
ที่นี่ที่เดียว
เจ๊ใหญ่นี่ก็สิว่าซั่นพี่น้อง งวดเก้า งวดนั้นมันออก 94แล้วก็ 14เพิ่นให้มา941หางเดียว
ค่ะ แม่น
เข้าทั้งบนทั้งล่าง เนาะแล้วก็งวดต่อมา เพิ่นให้แอดมินมาเพิ่นให้มา83กับ63
ออก 83
ออกเต็มๆเลยพี่น้อง83บ่ได้กลับพ่อเม็ด
เพิ่นว่าซื้อเพิ่นว่าเจ๊ใหญ่เพิ่นว่า
เลขลับเจ๊ใหญ่
เลขลับเจ๊ใหญ่เนี่ยเขียนไว้แล้วจะลืม
เนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมา
ค่ะ
เนาะ หลุด หลุดคือหลุดนะพี่น้อง แต่ว่าเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้ว
แม่น
เนาะมาหลุดงวดว่ากันงวดว่ากันก็หลุดหลุด
เพิ่งหลุด
เพิ่นให้มา 39
39มันออก8มันออก38มันออก 83
เพิ่นให้มาสำหรับนี่พี่น้อง เนาะเพิ่นว่าหลุดแล้ว บ่เป็นหยัง เอาขึ้นเพิ่นว่า เข้ามาซ้อนซ้อนงวดเนาะหลายงวดมาหลุดงวดที่ผ่านมา เนาะเพิ่นให้มา427แล้วก็39เนาะคันแอดมินจำบ่ผิดนะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ได้มาแล้วพี่น้อง เนาะผู้ใดที่ติดตามทางช่อง
บ่ควรพลาดคือกันเนาะไหมเนาะ
เพิ่นให้มาเข้าเต็มๆ83ก็เข้าเต็มๆเนาะ941ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้หางเดียวเม็ดเดียว
โอ้โห
สามตัวพร้อม
ค่ะเอารอติดตาม
สิเข้าทั้งบนทั้งล่างบ่พี่น้อง เอารอติดตามไปนำกัน
สิเป็นคืออัน41บ่หันบ่มาให้
ครับผม วางไว้ไว้อีกที่พี่น้องเนาะ
ค่ะ
เลขลับเจ๊ใหญ่ครับ
เลขลับเจ๊ใหญ่เอาจดไว้ก่อนพี่น้อง FC
บ่ได้มาแต่ทางใด บ่ได้มาจากทางเมืองนอกบ่ได้มาจาก
อ่า
กองสลาก
ค่ะ
เนาะเป็นเลขลับเจ๊ใหญ่เนาะแต่ว่าก่อนอื่น
อ่า
สิมาเล่าสู่ฟังความฝันได้พี่น้องเด้อส่วนตัวแอด้มินเด้นี่นะ
โอ อืมค่ะ
หาถือตรงถือใจบ่
อืมเนี่ยมาให้มักตัวใดยังบ่ทันได้ฮู้อยู่
เนาะ แอดมิน ฝันได้มากกันลงคลิปให้เบิ่งแล้วล่ะเนาะ
โอ้แม่นแม่นแม่น
แต่ว่ากระดังขนาดเลย
ค่ะ
บ่รู้ว่าดังมาจากแอดมินหรือว่าดังมาจากทางอื่นก็บ่รู้
อ่า
เนาะฝันต้องวดเลยครับเนาะจำได้ว่าความฝันแอดมินน่ะ
จำได้ว่าพี่น้อง FC โค้งสุดท้ายแล้วนะคะแนวทางมาเอง
ฝันว่าสิไปออกรถป้ายแดง
อืม
เนาะพี่น้องระหว่างข้างไปมีรถสองคัน
ค่ะ มีรถสองคัน
ไปน้ำกลกันขี่ไปน้ำกัน
ค่ะ
รถแต่ละคันนี่เป็นรถพี่น้องที่หูจักกันพร้อม
อ่า
ในฝันนะ
คือมหาเฮงรู้จักรถทั้งสองคันบ่แม่นว่าบ่รู้จักเลยมหาเฮงรู้จักนะคะ
ครับผม ฝันไปเกี่ยวของเพิ่น
อ่า
ก็ขี่รถไปแล้วเพิ่น
อ่า
สิพากันแอดมินสิไปออกป้ายแดง
สิไปเอารถไหม
หรือว่าสิไปงวดนี้ก็บ่จัก
<laughs> สงสัย
ในฝันได้พี่น้องไปเนาะ
ค่ะ ฝัน
ขี่รถนำเขาเจ้าไป
อ่า
เนาะรถคันแรกเพิ่
รถคันหนึ่ง
นแล่นไปก่อนเอาที่บ่ถ่ายขึ้นน้ำแน่นะ
ไม่ ไม่รอเลย คันแรกไม่รอมาหาเอง
ไม่รอ ไปก่อนอาลาดออกหน้า ด้วยพี่น้องเด้อ
โอ้ออกข้างหน้าก่อน
ไปก่อนเลยอันนี้ก็เลยเอาสิขี่ข้างก้นก็ได้ขี่ข้างหลังก็ได้เนาะ
อืม
ก็เลยพากันไป แล้วก็ไปมันเป็นไปฮอดสะพาน
สะพาน
มีการก่อสร้าง
อืม
เนาะ ผู้ขั้นข้างหน้านี่ไปรอด แต่ว่าขั้นแอดมินขี่ไปนั่งนี่ ไปบ่รอดผู้ขับสายตาบ่ดีเบิ่งส่ง
อืม
สะพานกำลังก่อสร้าง
สะพานนี้มาให้ยังรู้บ่ว่าอยู่ตรงใด
จับบ่ได้ครับ
โอ้สะพานนี่บ่รู้เรื่องพี่น้องที่ได้
เนาะ มีสิ่งกีดขวาง
อ่า
บายผู้ขับนี่เพิ่นก็ส่งสูงอายุแน่สวพี่น้องเนาะส่งสูงแน่
สูงไป
สูงไว้เนาะ เพิ่นจะไปปีนสะพานนะเพิ่นจะบ่เข้าได้ซ่องสะพาน
ค่ะ
เพิ่นไป หัวสูบลงใต้สะพานพี่น้อง
อืม
รถคันนั้นก็ตกลงทางใต้สะพาน เนาะ
รถคันที่สองนะคะตกลงใต้สะพาน
รถคันที่สองเนาะ แอดมินก็ตกใจเลย
อืม
พากันเฮ็ดจังได๋บาดสิไปฮอดจังได๋บัดนี้สิไปพากันไปออกรถใหม่
ค่ะ
เนาะก็เลยพากันสิหารถมาลากกันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยสะเดือดเลย
อืม
ได้พี่น้องก็เลยสะเดือดขึ้น เนาะ ก็เลยว่านอนคิดพิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
กะ รถคันที่ฝันเกี่ยวน่ะ ก็ได้ไปตามหา กูจักมองเพิ่นอยู่พร้อมพี่มันพี่น้องกันนะพี่น้องกูจักบ้านเขาเจ้าเนาะ
คันนี้มันออกได้ดีดีคันที่หนึ่งเนี่ย
ก็เลยขี่รถไปซ่องเบิ่งใต้ตารางเฮียนเขาเจ้า รถจอดอยู่หั่นเนาะ
เออ
คันที่แล่นออกก่อน
อืม
เลขทะเบียน 816
ค่ะ 816ค่ะ
816ครับ
816นะ
นี่ล่ะสิดังตัวนี้บ่พี่น้องหรือว่ามาจากทางอื่นบ่อัน16นี่พี่น้องเนาะ
เพราะว่าหมายฝันจะต้องหวดแล้วเนาะ816
ฝันตัวตองหมดแต่ว่าขั้นที่สองขั้นที่แอดมินขี่ไปนำเพิ่น
อ่า
ไปเบิ่งตารางเฮียนที่กันไปซ่องเบิ่งเนาะบ่ได้บอกกระจองเพิ่นนี่พี่น้อง
ค่ะ อ่า
แต่ว่าเอาป้ายทะเบียนรถเพิ่นมาลงนี่เนาะ
เออ
เพิ่นสิว่าจังไดบุเนาะ
เออเพิ่นก็สิซื้อให้กัน
เพิ่นสิว่าเพิ่นสิติดตามบ่บุแล้วเนาะ
บ่ได้โทรบอก
บ่ได้โทรบอกเพิ่นเนาะไปสุ่มเบิ่งเนาะพี่น้องขั้นที่สอง
อ่ะ
ทะเบียน873
873ตรงกับยังไหม
เอา บ้านเลขที่นี่ล่ะพี่น้องมองนั่งเว้าอยู่นี่ล่ะเป็นจังไดที่ออกคักออกแน่จะ83บ่สองงวดซ้อนเลย
เออ
เนาะ83บนงวดที่ผ่านมาออกมา83ล่าง
อืม
ฝันเกี่ยวของกันยังเป็นทะเบียนรถก็ยังเป็นอันเนาะ
แต่ว่า873นี่มันเคยออกสามตัวอยู่นะย้อนคืนน่าจะปีที่แล้ว
873ขั้นที่แอดมินชี้ดอกหัวสูกลงสิเป็นปริศนาว่าพี่น้องหัวซักลง
ซักลงไปเลย
ซักลงใต้สะพานสิซักแบบใดล่ะเนาะ
หรือจะอยู่ข้างหน้า
จำได้ป่ะพี่น้องขั้นแรก816
816ค่ะ
ขั้นที่สอง873
อืม
83 38ออกไปหมดแล้ว
ค่ะโอ้
ก็สิเหลือ37ตัวพี่น้องนี่ล่ะความฝันของแอดมิน
อืม
แต่ว่าแอดมินก็เลยหาไว้
อืม
แต่ก็หาบ่ได้ว่าสั่นพี่น้อง
อืม
จักดังมาจะใช้อีกว่าสั่นดังทั่วฟ้าเลยเลข16นี่พี่น้อง
เออ 16
ก็บ่รู้ว่าสิดังบ่ดังเนาะแต่ว่าก็หายากแล้วหาบ่ได้
หาไม่ได้
เนาะก็เลยมาจมให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังผู้ใดหาได้หาอื่นหามีโชคมีหมานนำกัน
หรือจะแตกสามตัว
เนาะพี่น้องเด้อเนาะก็เป็นความฝันนะไอ้มินมีสามีการเลขตัวเก่าที่งวดที่ผ่านมาระวังมันออกย้อนหลัง
เออ ประกาศใช่ไหม
เนาะ เพิ่นประกาศห้องใส่ไม้มาเลขออก80เนาะคืองวดก่อนที่ผ่านมาน่ะเน้นน่ะ11แล้วก็12 23น่ะ23เลขร้อยมาเลย23น่ะบ่ออกนับก้นพี่น้อง32น่ะ
อืม
เนาะงวดนี้สิมาคือเก่าบ่ล่ะเหรอ
อย่าลืมเด็ดขาดมาไหม
งวดก่อนน่ะ80นี่พี่น้องเพิ่นประกาศใส่ไมโครโฟนเลยฮู้จักหมดบ้านหมดเมืองเลย80นี่เนาะก็มานำกันบ่ เนาะ ส่วนแอดมินเจี๊ยบก็ได้ยินว่าฝันอยู่ดิ ฝันได้ว่าจะได้บ่
แอดได้ตัวเดียวหลังมื้อไปทำบุญ ไปยายเขาซัก ยามมื้อคืนก่อนสิแจ้ง
นะครับผม
แอดก็ได้ยินเสียงเป็นบ่รู้ดอกว่าเป็นเสียง แต่ว่าเพิ่นได้ยินแต่ว่าล่าง 06 พี่น้อง ส่ำนั้น
06
ตัวเดียว เอาไงแอดของแอดบ่หลาย เป็นเสียงมาตอนสิแจ้ง เพราะว่าไปทำบุญเนาะ อยู่วัดป่าเฮานี่
ครับผม
ไอ้เรื่องมันสิมาให้โชคก็บ่รู้เด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยเอามาฝาก
เอาฝากไว้เด้อพี่น้อง ไผมัก
ล่าง 06 แอดได้ส่ำนั้นล่ะ ปกติแอดก็บ่ค่อยสิเว้าเรื่องความฝัน เพราะมันบ่ฝัน มีแต่มหาเฮง แต่ว่าได้มาจังซั่น บ่แม่นฝันนี่เป็นคล้ายๆ เครื่องหลับตื่นๆ ล่าง 06
เพิ่นมากระซิบบอกเด้
แม่น
เอา
ก่อนสิแจ้ง
ทางนี้ทางนั้นก็รอมื้อแลงนี่แหละพี่น้อง
โอ้ 4 โมงแลง
4 โมงแลง ไผสิแม่นบ่แม่นเนาะ
แม่น
ต่างคนต่างฝัน ฝันผู้ใดก็มีสิทธิ์ฝันหมด แต่ว่าสิออกหรือว่าสิบ่ออกเนาะ
แต่ว่าก็บ่แน่เด้ มหาเฮง 06 นะ เพราะว่าเฮาไปจุดธูปเนาะ
ครับ
เลขก็ตรงกันคักๆ แต่ว่ามื้อนั้นที่เฮาเฮ็ดคลิปนั้น แม่เพิ่นก็ว่า 0 บ่มาเนาะ
เพิ่นว่า
หรือว่าปู่สิมาย้ำก็บ่รู้ เพราะว่าเจี๊ยบก็ดับไปแล้วนะ 06 ก็เลยมาจุดประกายอีก เพิ่นมาว่าล่าง 06 ส่ำนั้นพี่น้อง
ก็รอเบิ่งนำกัน แต่ว่าทางนี้ทางนั้นบาดพี่น้อง เลขลับเจ๊ใหญ่ ฝอยโดดแน่นอนว่าซั่นเนาะ
เออ
เลขลับเจ๊ใหญ่ครับผม หางเดียวเม็ดเดียว เนาะ ให้มาแล้ว แต่ว่าสิมักคือกันบ่ เลขทั้งหมดทั้งมวลที่แอดมินฝันนี่ กับแอดมินเจี๊ยบฝันนี่ บ่มีในตัวนี้พร้อม
บ่มี บ่คือกันเลยพี่น้อง
บ่คือเลย
กะพิจารณาเอา
แต่ว่ามีให้เห็นแท้เนาะ มีที่ไปที่มา เลขลับเจ๊ใหญ่ครับผม
เพราะว่าสถิติมันแม่นอีหลีพี่น้องเด้อ
เลขหน่อยชุดพร้อม
ค่ะ
หางเดียว ให้มา 840
840 พี่น้อง 840 840
840 เนาะ อย่าลืมตัด เคยเห็นว่าพี่น้อง 941 ได้ทั้ง 14 ทั้ง 94 บ่แน่อันนี้ก็ 84 40 80 เนาะ เลขลับเจ๊ใหญ่ เน้นเม็ดเดียว หางเดียว 840
แต่ว่าแอดย้ำก่อนว่างวดที่แล้วเพิ่นให้มา 93
ครับผม
มันออก 83 มันหลุดไปงวดที่แล้ว สองก่อน งวดก่อนนั้นมันเข้า
เข้า
หลุดไปเมื่อกี้นี่
แทบทุกงวด
แม่น
เนาะพี่น้อง เอากะสิมาสู้ป้ายให้พ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เนาะ กะ
ได้เห็น เดี๋ยวกับ